สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพล่าหนึ่งหกแปดเก้า Channel
ปามันโดโกอิตัน อัมปามันโดโก บักลาเอาไปไว้ใส่มามาสิเห็นนะดี
เดี๋ยววันนี้เราจะมาปอกลูกพลับกันนะคะ
แล้วมันก็บ่เห็น
ปอกไปแล้วหนึ่งจาน
ป้าป้า โมโคโนอัปปามันอัตตาบ่เห็นเด้ถามยากนะพ่อใหญ่ได้อบ่ได้บ่เห็นดอกลูกบ่เห็นอืมบ่เห็นกะสร้างมันเถอะ
ปอกต่อเลย
หากองเล่นให้น้องใกล้ตัวพี่บัวพันธ์ขานะคะ เออ โทรไปหาน้องมีอยู่กี่หลายรอบเลย เออหนาบ่อายเนาะว่าซะนี่ล่ะค่ะ เห็นบ่ซะเป็นจังไดซุมือนี่ซุมือนี่นะคะ น้องน้องกี้มิยูกิแล้วก็พี่จิโกเจแปนนะคะไลฟ์สดแต่ละทีแต่ละทีนะคะ อืมคนดูเยอะนะคะ คนเข้าไปให้กำลังใจเยอะแยะมากมายล้นหลามนะคะ เออห้าร้อยหกร้อยพุ่นได้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะเล่ากับคงสีแบบ กูนี่บ่น่าเลยนะคะสำหรับพญศรีหาเห็นไลฟ์สดนี่มีคนเบิ่งเท่าใดค่ะห้าสิบหกสิบคนนี่แหละค่ะย่างเก่งค่ะย่างเก่งห้าสิบหกสิบคนตอนเนี่ยนะคะ อืมคงแบบเสียดายน้ำก้นนะคะ นะ เพราะว่าน้องกี้มิยุกิพี่จิโกเจแปนเขาหายใจเลยค่ะ ไปแล้วไปตามหาอัมปามันแล้วน้องไข่โต <laughs> ไปถามหาน้ำน้ำปะป่าได้ลูกเด้อนะป้าป่าป้าป่านี่คิดเตมิอ่าปะคุณอัมปามันโดโกเดซาเตคิดเตมิรู้วะ <laughs> เราเห็นหน้าตาเยอะเย้ยบ่ต้องมาหลอกจังสี่เลยมาหมาบ่เป็นการอันสีเบ้านะคะฝาก เอฟ ซี กดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีพี่สุชีพนะคะ อืมเดี๋ยวไอ้อยากเติมน้ำมันเครื่องก่อนนะคะ ผ่านด่านเข้ามาแล้วขอบคุณพี่อัมพรนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ แวบไปแวบมาพ่อเรียกร้องความสนใจจาก เอฟ ซี นี่แม่น้องไข่โตจักเป็นแนวใดนะคะไหนๆเรียกพ่อสิลูกพ่อเจมส์ครับนะคะ อืมขันเอิญพ่อแล้วต้องให้เงินกินขนมเด้อพี่เจมส์ <laughs> นะคะพี่พุทธพุทธสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ โทรไปหาน้องกี้น้องกี้ว่าลาปตีโอ้ก็แสดงว่าอยากอยากสิแบบอืมขอขึ้นดีนะคะ อยากสิขอขึ้นดี แต่เสียใจและสายเจียมันอาจจะช้าเกินไปแล้วละมั้งนะ มันอาจสิช้าเกินไปละล่ะนะคะ คุณตาขานะคะ อืมถอนตัวตอนนี้ก็สายไปแล้วนะคะกลับโตกลับใจตอนนี้ก็อาจสิสายเกินไปแล้วนะคะ เพราะว่าใจที่เขาให้ไปมันมันเหมือนแล้วค่ะ เพราะว่าคุณตาทำลายตั้งแต่มือนั่นแล้วนะคะตั้งแต่กลับไปแบบอืมทำคอนเทนต์กับบักคำแปรเออหน้าบักคำแปรเออสัมผัสมาจังสี่ตาก็บอกเอออีหลีละล่ะอีหลีนั่นล่ะมีหยังกับไปเว้าให้เขาฟังเมิดนะคะขันบ่ไปเว้าให้ฟังขันบ่ไปเว้าให้ฟังมันสิเอาข้อมูลจากไสมาเว้าอืมข้อมูลในบ้านน่ะมันเอามันจะเอาข้อมูลจากไหนมาพูดถูกต้องบ่คะ เอฟ ซี ขานะคะก็สงสัยได้สงสัยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่อัมพรขอบคุณทุกท่านเลยนะคะคนบ่ได้กวนอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องกวนอย่างหนึ่งล่ะค่ะอืมขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อ <laughs> ส่องแม่ลูกอ่อนก็เป็นแนวนี้แหละค่ะ เอฟ ซี ขานะคะเออมีทั้งเรื่องคดีให้ฟังมีทั้งเด็กหน่อยให้เบิ่งค่ะขออภัยหลายๆด้วยค่ะนะคะ คุณพี่ชาลินีบุญรักษาคนนี้จีวะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอืมเว้าเรื่องไหวแล้วนะเว้าเรื่องไหวการไหว้นะคะ เอฟ ซี ค่ะเป็นเป็นเอกลักษณ์นะคะพี่ปุ๋ยพีชาแนลสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะฝากช่องพี่ปุ๋ยพีชาแนลด้วยนะคะคุณพี่สีฟ้าค่ะนะคะนะ อีเมรูปรุยานนะคะอืมนะคะคุณพี่ผู้หญิงขี้บนกราบขอบพระคุณมากๆค่ะน้องไข่ตกคุ้งนะคะโดโมอาริกาโตโกไซมาสื่อนะคะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์สองร้อยล้านนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสวยๆปังๆคนละคนยกมือ <laughs> กลับมายกมือไม่ลูก นะคะเราบ่ได้เข่ากล้องเรายกมือขอบคุณวันหนึ่งเราเห็นสติกเกอร์ <laughs> ยืนจังสี่ละน้องไข่ตกขอบคุณคุณพี่ผู้หญิงขี้บ่นด้วยนะคะส่งสติกเกอร์มาให้กราบขอบพระคุณมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะนี่แหละค่ะเห็นไหม เอฟ ซี ซื้อสติกเกอร์ให้ลุงพลนะคะแกก็ยกมือไหว้ค่ะขอบคุณครับขอบคุณคุณพี่ผู้หญิงขี้บ่นครับขอบคุณคุณ ที่ อะไรนะตอบมีอะไรนะแล้วก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ค่ะนะส่วนนี้ปยานค่ะบักคำแปรค่ะมึงจะขอบคุณอะไรนักหนาวะเออกูละโคตรมันไส้เลย มึงบ่ได้มั่นใจซื่อๆมึงอิจฉาเขานี่มึงเห็นช่องกูบ่ได้ช่องน้อยๆเนี่ยมีคนซื้อสติกเกอร์ให้ต่อใดแล้วตอนนี้นะคะพุ่นแล้ว สามพันสองร้อย เยนพุ่นละตอนนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทั้งพี่สาวนานะคะสาวนาต่างแดนเนาะพี่เอ็นคอยหักเจ้านะคะพี่สาวอุบลสตอรี่ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอืมนั่นละอ่ะมึงอย่าอิจฉาส่องกูนะบักหนูผีมีคนซื้อให้มึงสามสิบเก้าบาท <laughs> พี่เจมส์เมื่อหลังเจ้าก็อย่าไปยกตะสนติงให้มั่งแหละนะคะซื้อสติกเกอร์ให้มันแน่จักยี่สิบบาทก็ได้เด้อ <laughs> นะคะพี่เจมส์ค่ะนะคะอืมมันบอกว่าอ้ายยะผู้ใดว่าซื้อสติกเกอร์ให้ต้องว่าสามสิบเก้าบาทนะเอออู้เป็นตะลุ่ยอีหลีเพิ่นว่านะคะอืม เอาซ้ำนั่นละมึงอะได้ซ้ำสามสิบเก้าบาทนั่นละปะคำแปรเออฝันไปเถอะว่ามึงจะได้เยอะเหมือนพ่อพระเอกนะมึงนะเออมันบอกว่าเอ้าทุกวันนี้เนี่ยนะพวกมึงบ้าพวกมึงนี่โอ้ยอยากไรเสียงหน่องให้โตะ <laughs> ปิดก่อนปิดก่อนแล้วมาปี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 อยู่นี่ <laughs> นะคะ คุณพี่สังเวียนสวัสดีนะคะอ๋อวาสนาสามสิบเก้าบาทติโอ้คนซื้อวาสนาติส่งให้สามสิบเก้าบาทบ่อ๋อ นะคะกะหวังว่าวาสนามันสิดีขึ้นอยู่ละปักคำแปลนั่นนะนะคะอืม แล้วว่าโอ้ยสามสิบเก้าบาทเป็นตะรวยอยู่หันลาว่าสันว่าถ้ามีสติกเกอร์รูปอืมสติพี่พี่ว่าจะซื้อให้มันหน่อยว่าสัน <laughs> คุณพี่คุณพี่ผู้หญิงกี่บนขาอย่าไปซื้อให้มันเปียงเงินเฮานะหนีนะหนีป้าปาเนียตาเดชอ อืมโอ้ยเนาะป้าป้าちょちょっとお邪魔だよもうこの一個できないから邪魔だようんそうไปเลยบัดนี้เออ <laughs> เคลียร์ทางไงแล้ว <laughs> ป้าป้าเคลียร์ทางให้แล้ว ไปเลยบัดนี้บ่ต้องกลับมาอีกเด้อไปแล้วอย่ากลับมานะ <laughs> อืมไปแล้วอย่ากลับมาเด้อพญสีหาเหตุก็คือกันไปแล้วอย่าอย่าเสียกลับมายอดวิวตกยอดวิวตกนะคะ เอฟ ซี ค่ะรายได้จาก YouTube ไอ้จะบอกให้นะคะสิเว้าให้ฟังคันบ่ได้ครบร้อยเหรียญนะคะ เอฟ ซี ค่ะนะคะถ้าไม่ได้ครบร้อยเหรียญเนี่ย YouTube มันจะไม่จ่ายเงินให้นะคะคุณจะต้องสะสมเหรียญไปนะคะเอออาจจะเป็นสองเดือนสามเดือนสี่เดือนก็ว่ากันไปนะคะ เอฟ ซี ค่ะ YouTube มันถึงจะโอนเงินให้นะคะถ้าประมาณร้อยเหรียญก็เกือบ สามพัน บาทเมืองไทยนะคะเกือบ สามพัน บาทเมืองไทยแต่ถ้าบ่ครบนะคะแต่ถ้าไม่นะจะสร้างโดโมอาริกาโตโกไซมัสึนะคะฉันรอคอย stream สดมาตาเน่ไฮมาตาเดสเน่นะคะจิโกโตกัมบัตติกุดาไซนะคะไมนะสื่อสั่งนะคะอิซิโบยาซาชิเดสเน่นะคะเออพุ่นน่ะเล่าส่งสติกเกอร์มาให้น้องไคโตะไคโตะสแตมปุสแตมปุคิตายโฮยาก <laughs> ซองเพิ่นซองเพิ่นซองเบิ่งแลนพุ่นอายาสิซองให้เบิ่งน้องไคโตะนำเราไปเก็บผ้าแทนมามาเพิ่นซองเบิ่งอายาบอกน้องไคโตะว่าได้สติกเกอร์แล้วลูกว่าซั่นเพิ่นเลยซองเบิ่งอืม <laughs> ซอยเห็ดซอยแม่เห็ดงานคุณยายในต่างแดนสวัสดีค่ะคุณยายแดงค่ะนะคะฝากช่องยายแดงด้วยนะคะขอบคุณคุณพี่ผู้หญิงขี้บ่นนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ซื้อสติกเกอร์แล้วก็มานั่งรับชมรับฟังนะคะทุกคนทุกท่านนะคะมาให้กำลังใจอายาก็ดีใจมากๆแล้วนะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะคะ เอฟ ซี ค่ะนะคะอืมนะเห็นบ่ค่ะยอดวิวนะคะรายได้ลดลงเริ่มจะเข้าหาทางป้านะคะคุณพี่ศิริรัตน์ด้วยสวัสดีนะคะขอบคุณอย่าลืมไปติดตามช่องพี่ปุ้ยพีชาแนลด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะนะคะอายาก็ไม่ได้เข้าไปดูนานแล้วนะคะคุณพี่อันปุ้ยพีขานะคะโดนๆยังสิไปจอบเบิ้งเล่าด้วยค่ะนะคะขอบคุณมากๆนะคะมาส่งกำลังใจให้นะคะอืมยอดวิวเราตกเราก็เลยต้องติดต่อหาผู้นั้นหาผู้นี้นะคะอืมซุมือนี้กับอ้ามาแล้วมาแล้วแลนมาบักโอ้โหร้อยแปดเลยร้อยแปดร้อยแปดเอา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  <laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมอืมอะไร <laughs> พูดตกพูดตกเออ <laughs> เอาใครโตคนเก่งกี่บะเบงไหลออกเอาเองนะคะพี่นิวนิวสวัสดีนะคะเออมีสีสันแน่ได้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะฟังเรื่องคดีไปนั่งฟังเรื่องนิสัยบ้านสามบ้านสามหลังนี่นะคะ จับตาเบิ่งนะคะ
ไปข้างนอก
เอาไปข้างนอกเหรอ
อืม
อืม
อย่าเฝ้าจากกันไปใส่
ไม่สั่นเหรอ
ไม่
จับตาเบิ่งพฤติกรรม
ไอปั่นมาให้กินแบ่งกันก็ได้แบ่งกันคนละครึ่งก็ได้
ว่าเขาสิไปแบบใดอีกนะคะครอบครัวนี้จะเป็นไปในแนวไหน
ก็ครึ่งใคร
กับปอน
อีกนะคะ เอฟ ซี คะนะหลังจากที่ว่าเข้าหาลุงหาป้าเสร็จปุ๊บมี
ไหนแก้วนี้ปั่น
โอ้ยังเหลืออีกเยอะเลยเหรอ
เอฟซีติดตามนะคะจากแต่ก่อนมีเอฟซีรู้จักแค่อืมนะคะเจ็ดแปดหมื่นคนอีแลบบิดมี
เออหมดแล้วเนี่ยเหลือสองลูก ค้ามาให้ลูกค้าชิม
เอฟ ซีกี่คนคะแม่แต๋วสวัสดีนะ
ลูกค้าของอร่อย
อืม
คะคุณป้าพิงมาแล้วฝากช่องป้าพิงมาแล้วด้วยนะคะอืมและบิดมีคนติดตาม สามพัน คนค่ะตอนเข้าไปหาลุงหาป้านะคะจำได้ไหมเข้าไปมือแรกโอ้โหยูทูบเบอร์ลายล้อมเออเออเออนั่นแหละค่ะเออยูทูบเบอร์ลายล้อมถ่ายนะคะนะจำวันนั้นได้ไหมคะอ่ะ ย่าอาชีหรือว่ายายจำลองคะบอกว่าเออสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป อืมก็ขอยกมือไหว้ขอโทษพี่สาวซะนะยกมือไหว้ขอโทษพี่สาวซะรู้ไหมคะ เอฟ ซี คะ <laughs> จับตาเบิ่งหนองใกล้โตมาสันมานะคะขอบคุณมากๆนะคะเออ รู้ไหมและบิดพูดมาว่ายังไงนะคะพี่แย้มสวัสดีนะคะ เอาต้องต้องต้องยกมือไหว้ด้วยเหรอวาสันมาอืมบัดที่นี่ยาอาชีหรือยายจำลองนี่ละสองคนนี่ละอายากระจำบ่ได้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะเออก็ยกมือไหว้โลดพี่สาวฝ่ายน้ำบ่วาสันพี่ลาบ่จำได้บ่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะนะคะอืมบ่เคยไว้ใจแม่นบ่ค่ะยายจำลองจ้าพาไปใช่ค่ะพี่บัวพันธ์ค่ะยายจำลองพาไปแต่วันนั้นอ่ะอายาจำไม่ได้ว่าย่าอาชีหรือว่ายายจำลองบอกให้แลบบิดอ่ะยกมือไหว้เอ่อยกมือไหว้ขอโทษพี่สาวนะคะอืมนะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่กิ่งการค่ะขอให้ทำงานอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะเฮงๆรวยๆปังๆขอบคุณมากๆนะคะอืม นั่นละยายจำลองใช่ไหมคะอายาจำบ่ได้เนาะอืมนะคะสองคนนี่ละอายาว่ายาอาชีหรือยายจำลองนี่ละนะคะเออมันก็บ่อยากยกมือไหว้เด้อค่ะนะคะแม่นบ่ค่ะแข็งกระด้างค่ะสังเกตดีๆค่ะคำพูดของของพวกมันเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนนะคะแข็งกระด้างค่ะ เอฟ ซี ค่ะนะคะอืมแม้กระทั่งแรกๆนะคะอันนี้อันนี้บ่ได้ตำหนิบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าป้าแตนนะคะ เอฟ ซี ค่ะแม้กระทั่งแรกๆนะคะป้าก็ยังมีคำพูดที่เหมือนกับน้องๆแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะป้าได้รับการพัฒนาได้เข้ามาอยู่ในสังคมได้มีโอกาสพูดคุยกับ เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่ได้มีการแบบว่า เปลี่ยนนิสัยนะคะเปลี่ยนนิสัยนะอันอันนี้บ่ได้บ่ได้ตำหนิตีว่าป้าได้ค่ะแต่นี่มันคือความจริงนะคะว่าบ้านนะคะครอบครัวนี้เขาจะเป็นคนพูดปกปกปกพูดอ่าแบบอะไรนะบ้านเฮาภาษาอีสานบ้านเฮาสิ สิเอิ้นว่าหยังวะคือแบบว่าเว้าบ่แซ่บนะคะ <laughs> เออเว้าบ่แซ่บเว้าบ่นัวนะคะ เอฟ ซี ค่ะเว้าบ่มีหางเสียงปานใดนะคะแต่ปัจจุบันนี้อันป้าแตนนะคะแกได้รับการพัฒนานะคะแกได้รับการพัฒนาแก นะคะ ได้มีโอกาสมาพบเจอกับ เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีคอยแนะนำว่าอ่าอ่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแกเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ได้การพัฒนานะคะอืมได้รับการพัฒนาไม่เหมือนครอบครัวของพวกมันบ้านสามหลังต่อให้แบบว่ามีคนใช่ค่ะคุณพี่วีด้าค่ะนะคะอืมอืมนั่นล่ะอีหลีอีหลีนะคะนะแกรู้จักพัฒนาตัวเองนะคะจนปัจจุบันนี้นะคะเป็นที่รักใคร่ของ เอฟ ซี นะคะซึ่งแตกต่างจาก
จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์
พวกบ้านสามหลังนะตอนนี้นะคะเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่ผู้เสีย
กด Subscribe ให้พลาหนึ่งแปดเก้า Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ